สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะจ๊ะกับช่องของเรา เตยยาเปิดดวง อ่ะเรามาดูกันซิว่า เรื่องดีๆรับเดือนใหม่ ในวันนี้ของคุณคือเรื่องอะไรนะ1 กรกฎาคม 2568 เรื่องดีๆรับเดือนใหม่ ในวันที่1 กรกฎาคมวันนี้ของคุณเนี่ยเรื่องดีๆเนี่ยรับเดือนใหม่ของคุณในวันนี้เนี่ยคือเรื่องอะไรนะเรื่องดีๆรับเดือนใหม่ของคุณในวันนี้คือเรื่องอะไรในวันที่1 กรกฎาคม 2568 เนี่ยเรื่องดีๆคือเรื่องอะไรเช่นเดิมเป็น Random นะพลังงานโดยรวมนะจ๊ะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยนะหรืออาจจะตรงหลายๆเรื่องหลายๆข้อก็ได้นะคะ อ่ะทางนี้ทางนั้นดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะดูเพื่อเป็นกำลังใจดูเพื่อความเพลิดเพลินนะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะคะเรื่องไหนดีรับไว้เรื่องไหนเป็นคำเตือนก็คือเราก็สามารถเอาไว้เพื่อป้องกันหรือว่าจะได้ไม่ประมาทอะไรอย่างนี้ก็ได้นะถ้าคุณเชื่อนะ ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะช่องของเราเนี่ยเป็นเรื่องความเชื่อโดยตรงเลยนะ ถ้าคุณเชื่อตั้งใจดูตั้งใจชมให้จบคลิปแต่ถ้าคุณไม่เชื่อปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะ ก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะใครถูกใจสามารถเปย์มาด้วยการกดปุ่ม Super Thanks ให้กันนะคะเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวของทุกคนและขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยขอแรงบุญแรงครูแรงบารมีจากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้แผ่แรงครูแผ่แรงบารมีมาถึงเซนส์ถึงความรู้สึก ถึงสัญชาตญาณของผู้อ่านแล้วก็ถึงพลังงานของไพ่ด้วยนะคะขอดูหน่อยว่าเรื่องดีๆ ต้อนรับเดือนใหม่กรกฎาคมในวันนี้ของคนที่พบคลิปนี้คือเรื่องอะไรนะมาดูกันซิว่าวันนี้จะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นเพื่อต้อนรับเดือนใหม่กรกฎาคมในวันนี้ของคุณบ้างนะคะขอก่อน10ใบแรกนะแม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราสุ่มเอานะสุ่มจับเอานะไม่ได้มีการตัดต่อไม่ได้จัดเรียงไพ่ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นไม่รู้หรอกจะได้อะไรบ้างอ่ะใบแรก ขอเป็นตัวตนตัวแทนเป็น energy เป็นพลังงานของคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้โอ้โห5ถ้วย นี่ไม่ว่าคุณจะเคยสูญเสียอะไรมาเคยผิดหวังเรื่องอะไรมาเคยเสียใจเรื่องอะไรมาอดีตที่คุณเคยพบประสบเจอมาอย่าลืมนะยังมีถ้วยที่ตั้งอยู่อีกล้มไปแค่3ถ้วยอีก2ถ้วยยังอยู่เห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในสิ่งนี้เห็นไหมคุณมีโอกาสเสมอที่คุณกำลังจะได้รับสิ่งดีคุณมีโอกาสเสมอที่คุณกำลังจะได้ พบสิ่งดีนะคุณมีโอกาสเสมอที่คุณกำลังจะได้เริ่มต้นสิ่งดีเพราะฉะนั้นอย่ายึดติดอย่าจมปลักอยู่กับอดีตไพ่2ถ้วยเนี่ย2ถ้วยที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ย1มีถ้วย2ถ้วย มีแสงอาทิตย์มีสายรุ้งมีผีเสื้อก็แสดงถึงว่า คือ สิ่งดียังมีอยู่คุณไม่ได้เสียไปทุกสิ่งทุกอย่างคุณไม่ได้ถึงกับขั้นต้องหมดสิ้นอะไร ขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่ายึดติดกับอดีตอย่าจมปลักกับอดีตอะไรที่ผ่านไปแล้วให้ผ่านไปอดีตไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ขอให้อยู่กับปัจจุบันนะขอให้อยู่กับปัจจุบันคุณกำลังจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะสายรุ้งเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณนะพระอาทิตย์แสงสว่างยังมีอยู่นะนะผีเสื้อคือการเปลี่ยนแปลงการ transformer การลอกคราบ นะการที่กำลังจะได้แบบนะเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเนี้ยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณ move on นะวางอดีตวางอะไรก็ช่างที่มันรู้สึกไม่สบายใจขุ่นมัวใจหรือว่าวางเรื่องราวเหล่านั้นต่างๆที่คุณเคยประสบพบเจอมานะขอให้อยู่กับปัจจุบันนะและสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะอ้าว Five of Cups 5ถ้วย นะพลังงานใบต่อไปเป็นพลังงานของไพ่4ดาบ โอ้โห นี่ฝันอะไรบ้างไหมช่วงเนี้ย การพักฟื้นการฟื้นฟูการอยู่กับตัวเองการคิดทบทวน การทำสมาธิ นะการทำสมาธิการหยุดนิ่ง นะการเขาเรียกว่า ฟื้นฟูพลังงานภายในก็ได้หรือใครบางคนก็อาจจะฝัน ฝันเห็นอะไรเห็นปลามีปลาด้วยนะมีปลามีอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยบ่งบอกถึงว่าคือหนึ่งคิดทบทวนนะอะไรที่มันเป็นเหมือนที่พูดไปแหละอดีตอะไรต่างๆก็คือปล่อยผ่านนะปล่อยผ่านให้อยู่กับปัจจุบันโฟกัสกับปัจจุบันนะ ฟื้นฟูพลังงานภายในนะฟื้นฟูพลังงานภายในอยู่กับตัวเองนะนะ การหยุดนิ่ง 4ดาบตามมาด้วย5ดาบเข้าใจแหละว่าคนที่พบคลิปเนี้ย คุณผ่านอะไรมาสารพัดเข้าใจเลย คุณอาจจะเคยผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคผ่านเหตุการณ์อะไรมาสารพัดผ่านเรื่องอะไรที่มันแบบไม่สบายใจนะนะผ่านเรื่องอะไรที่มันไม่สบายใจ ผ่านเรื่องอะไรที่มันรู้สึกว่าเป็น toxic อ่ะเป็น toxic เจอกับปัญหาเจอกับวิบากกรรม เจอกับอะไรต่างๆนะคุณอาจจะเคยเจอปัญหาเหล่านั้นเข้ามาแล้วนะแต่ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมองเห็นว่ามันเป็นอดีตไปแล้ว มองเห็นว่ามันเป็นอดีตไปแล้วนะมันเป็นเมื่อครั้งเก่าก่อนนะแต่คุณอาจจะยังแบบติดอยู่กับสิ่งตรงนั้น ติดอยู่กับ energy ตรงนั้นนะคะพลังงานของอัศวินดาบ อัศวินดาบแล้วก็ตามมาด้วย The Magician เห็นไหมคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนเก่งคนแกร่งคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนมีครูมีของคุณเป็นคนมีความสามารถคุณเป็นคนมีเซนส์คุณเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง วาจาสาริกาลิ้นทองวาจาเป็นแบบ เขาเรียกว่ามีวาจามีคำพูดที่เป็นทรัพย์ให้กับตัวเองเห็นไหมวาจาเป็นทรัพย์วาจาเสน่ห์ วาจาสาริกาลิ้นทองหรือคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับคำพูดหรือคุณอาจจะไปปรึกษาหมอดูไปดูดวงมาหรือว่ามาดูคลิปดู Random อะไรอย่างนี้ก็ได้นะนะสายมูก็ได้หรือคุณอาจจะไปขอพรมาอะไรอย่างเนี้ยนะปาฏิหาริย์ เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน นะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนคนที่พบคลิปนี้ต้อนรับเดือนใหม่เลยนะวันนี้ต้อนรับเดือนใหม่1กรกฎาคม 2568 เนี่ยสิ่งดีเกิดขึ้นแน่นอนนะพลังงานของ The Magician นั่นแหละใครมูใครขอพรใครไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครขอพรจากเทพเทวา จากองค์พระองค์เจ้าอะไรที่คุณศรัทธานับถือเนี่ยนี่คุณมีโอกาสสมหวังคุณมีโอกาสเกิดปาฏิหาริย์มีโอกาสเกิดสิ่งดีเกิดขึ้นนะช่วงนี้นะวาจาสาริกาลิ้นทองวาจาเป็นทรัพย์วาจามีเสน่ห์วาจาคำพูดหรือทำงานเกี่ยวกับคำพูดอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยโดดเด่นโดดเด่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์มันจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นแบบรวดเร็วทันใจมันจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะ นะมันเป็นการฟื้นฟูพลังงานภายในของคุณด้วยแหละนะตามมาด้วย Devil Devil คุณจะได้อะไรนะ Devil Devil เรื่องดีๆอะไรจะเกิดขึ้นถ้ามองเป็นพลังงานบวก Devil คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการคุณจะได้ในสิ่งที่คุณดึงดูดมาคุณจะได้ในสิ่งที่คุณแบบใฝ่ฝัน Devil นะไพ่ Devil นะใคร ใครที่มีปัญหาเรื่องแบบความรักความสัมพันธ์หรือว่าก่อนหน้านี้มันมีอะไรที่มันคาราคาซังยืดเยื้อเรื้อรังอยู่ดูเหมือนว่ามันกำลังจะคลี่คลายมันกำลังจะดีขึ้นนะถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหานะ ตามมาด้วยไพ่The Empress เนี่ย สิ่งดีจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว นะถ้าเกิดว่าคุณแบบถ้าจะเจอความรักหรือเจอความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองคุณด้วยเป็นพลังงานของ คือบางคนน่ะจะถูกแบบถูกรักโดยความเสน่หาถูกช่วยเหลือถูก support โดยความเสน่หาโดยความเมตตา เกื้อหนุนเข้ามานะThe Empress ผู้หลักผู้ใหญ่ The Empress สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้พระแม่ก็ได้หรือความเป็นแม่นะ ประมาณนี้คุณอาจจะถูกช่วยเหลือถูก support ถูกสนับสนุนหรือว่าถูกแบบ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มี ได้ในสิ่งที่ปรารถนาได้ในสิ่งที่คุณหวังอ่ะนะอาจจะมีโชคแบบฟลุกๆหรือว่าได้ในสิ่งที่คุณต้องการในช่วงนี้ก็ได้นะเนี่ยเห็นไหม9เหรียญ แน่นอน ไพ่ The Empress ไพ่9เหรียญ คุณกำลังจะได้หลุดพ้นจากบ่วงมารคุณกำลังจะได้หลุดพ้นจากวิบากกรรมคุณกำลังจะได้หลุดพ้นจาก เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะที่มาขัดขวางดวงชะตาของคุณ คุณอาจจะไม่รู้ตัวอาจจะมองไม่เห็นอาจจะอะไรเป็นสิ่งมาในรูปแบบของ อะไรที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตานะแต่คุณเนี่ยมีการแบบ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลมีอะไรอย่างเงี้ยนะ9เหรียญความโชคดีทางด้านการเงินนะ นะต้อนรับเลยต้อนรับเดือนใหม่ของคุณต้อนรับ1กรกฎาคมวันนี้เนี่ยต้อนรับเดือนใหม่ของคุณนะ1เลย ความอุดมสมบูรณ์ The Empress นะความเพรียงพร้อมอุดมสมบูรณ์ นะมีโอกาสมีโชคลาภมีโอกาสได้เงินทองมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเรื่องการเงินหรือมีโอกาสมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเข้ามานะ นะคะ ตามมาด้วยไพ่4เหรียญนี่ การเงินมาติดๆกันเลยนะ9เหรียญ4เหรียญแล้วก็ตามมาด้วย4ถ้วยอุ๊ สี่เหรียญสี่ถ้วยขึ้นมาพร้อมกันการทำสมาธิ การทำสมาธิการระลึกนึกถึง นะการตั้งจิตโอ้จักระ เห็นไหมไพ่สี่ถ้วยสำรับเนี้ยจักระนะจักระทั้ง7 1 2 3 4 5โอ้คุณอาจจะเปิดจักระได้ประมาณ5จักระแล้วด้วยก็ได้โอ้1 2 3 4 5 6 7ครบ7จักระโอ้ช่วงนี้ ศีลสมาธิช่วงนี้การนั่งสมาธิช่วงนี้การทำสมาธิช่วงนี้การทำจิตให้นิ่งช่วงนี้การฟื้นฟูพลังจิตช่วงนี้เป็นการฟื้นฟูจักระทั้ง7ช่วงนี้หลายๆคนจักระทั้ง7อาจจะเปิดขึ้นเรื่อยๆตามลำดับหรืออาจจะครบเลย7จุดนะหรือช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณมีสมาธิมากขึ้นมีพลังจิตมากขึ้นมีเซนส์มากขึ้นมีเซนส์ที่ดีมากขึ้นนะ ช่วงนี้คุณอาจจะได้พบสิ่งดีๆนะอาจจะอยู่ใกล้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอาจจะอยู่ใกล้กับการปฏิบัติการอะไรอย่างนี้นะการมีสมาธิมากขึ้นมีสติมากขึ้น สี่ถ้วย สี่ถ้วย พลังงานดีนะสี่เหรียญสี่ถ้วย สิ่งที่คิดสิ่งที่คาดสิ่งที่ปรารถนาหรือความฝัน อาจจะเป็นจริงหรือคุณอาจจะฝันดีหรือว่าอาจจะมีโชคทางความฝัน ก็ได้นะคะช่วงนี้ เรื่องดีๆใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเพื่อต้อนรับเดือนใหม่1กรกฎาคมขอ5ใบสุดท้ายแม่ ไพ่มาเลย อัศวิน เด็กถือไม้เท้าโอมีไม้ยูนิคอร์น มีความสดชื่นมีความสดใสมีไม้มีคาถามีสายลุงมีสิงโตอำนาจวาสนาการเริ่มต้นการฟื้นฟูความสุขความสำเร็จความสมหวังการพัฒนาพลังงานภายในการพัฒนาตัวตนการเรียนรู้ต่างๆเริ่มเติบโตขึ้นเริ่มก้าวหน้าขึ้นเริ่มเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ นะสิ่งดีจะเกิดขึ้นการงานบางคนมีโอกาสได้เริ่มต้นการงานสิ่งที่ทำสิ่งที่หยิบจับมีโอกาสประสบความสำเร็จสิ่งที่คาดหวังคาดการเอาไว้มีโอกาสเติบโตดีขึ้นความรักความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาไปในทิศทางที่ดีสดชื่นสดใสพลังงานของเด็กถือไม้เท้า นะหรือใครกำลังฝึกด้านสมาธิด้านเขาเรียกว่าด้านพลังงานภายในก็จะค่อยๆแบบรู้แจ้งเห็นจริงค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีศักยภาพมากขึ้นอะไรทำนองนี้ นะใบต่อไปเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าใครรองานจะได้งาน นะการงานจะดีมีโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องการงานไพ่ Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า ใครที่ทำอะไรอยู่สักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งแล้วจะส่งผลในตอนนี้ดี มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะเติบโต มีโอกาสพัฒนา มีโอกาสก้าวหน้านะ นะใครที่รองานหรือว่าอะไรอย่างเนี้ยเกี่ยวกับงานจะได้งานจะงานจะดีหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นไปในทิศทางที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานก็แล้วกัน มีคนสนับสนุนช่วยเหลือ นะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตามีโชคมีลาภ จะมีโชคมีลาภมีโชคดวง ได้เงินนะวันนี้ นะข่าวดีนะ9เหรียญ Wheel of Fortune 9เหรียญ นะคุณจะมีโชคลาภดวงชะตาจะเปลี่ยน นะเปลี่ยนจากเขาเรียกว่า จากร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนจากไม่มีโชคไม่มีลาภก็กลายเป็นคนมีโชคมีลาภกลายเป็นคนมีดวงดีนะใครที่ดวงดีอยู่แล้ว หรือพอมีโชคมีลาภอยู่บ้างแล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปไพ่ Wheel of Fortune พลังงานแห่งความโชคดีกำลังเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณต้อนรับเดือนใหม่ 1 กรกฎาคม 2568 เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีรุ้นมีเปอร์เซ็นต์สูง มีโอกาสได้รับความโชคดีทางด้าน โชคลาภเงินทองเกิดขึ้น Wheel of Fortune ตามมาด้วยพลังงานของไพ่ Justice โอ้ คุณค่าที่คุณคู่ควร ความยุติธรรมความถูกต้องความชัดเจน สิ่งดีงามเห็นไหม คุณจะได้ คุณจะได้ คุณจะสำเร็จ คุณจะสมหวัง คุณจะสมปรารถนา โอ้ โชคดีนะเนี่ย นะ Wheel of Fortune ขึ้นคู่กับ Justice เนี่ยคือคุณจะโชคดี คุณจะอยู่เหนือดวง คุณจะอยู่แบบ คุณจะดวงดีอ่ะ ดวงจะดีมากเลย ดวงจะดีมาก เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี้แบบ ให้ 80-90% เลยอ่ะ โอสี่ไม้เท้าแน่นอน คุณโชคดีแน่นอน ท้ายสำรับเป็นไพ่10ดาบ หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย สิ่งเลวร้ายจะหมดสิ้นไป ปัญหาที่ลุมเล้าอุปสรรคเคราะห์โศกโรคภัยเรื่องราวที่ไม่ดีกำลังหมดสิ้นไปนะดวงพลิกดวงเปลี่ยนนะพลังงานจะดีดวงจะดีนะต้อนรับ ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพสุขภาพจะดีขึ้นนะคะ ถ้าใครนั่นแหละเจอวิบากกรรมเจอปัญหาเจออะไรที่มันติดมันขัดมันอะไรมาก่อนหน้านี้ มันจะได้รับการแก้ไข โชคชะตากำลังเปลี่ยนแปลง หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง เอาสิ่งเลวร้ายออกไป เอาสิ่งไม่ดีออกไป Wheel of Fortune นะ สิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นนะ ความถูกต้อง ความชัดเจน ความยุติธรรม ความเที่ยงตรง หรือว่าความดีอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย มันกำลังจะเกิดขึ้นเรื่องดีๆอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย มันกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะรับความมั่นคง เกณฑ์ชะตากำลังจะแบบ มีสิ่งดีเกิดขึ้นนะสดชื่นสดใสแน่นอนวันนี้ได้รับข่าวดีแน่นอนเนี่ยรับทรัพย์รับโชคนะรับทรัพย์รับโชคเกณฑ์ชะตาเงินก้อนเกณฑ์ชะตาความโชคดีการเงินการงานสิ่งดีจะเกิดขึ้นนะคะโอเคค่ะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนาโชคลาภเปิดการเงินเปิดการงานเปิดความรักเปิดสุขภาพดี นะคะเงินทองไหลมาเทมาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะวันนี้นะคะขอให้โชคดีทุกคนต้อนรับเดือนใหม่1กรกฎาคม2568พร้อมกันเลยนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ